ครับอันนี้ก็เลยให้น้องเอาครึ่งหนึ่งสวัสดีครับ เนี่ยตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วก็เลยให้น้องเอาครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าหน้าเต็มกลัวมันไม่หมด ซ้ายซ้ายอย่ากินขี้เจ้าของซ้าย นั่นแหละขวานิดนึง สวยขวาขวานิดนึงขวาอีกนิดนึงไป เบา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  เบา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  ยกยกนิดนึงยกนิดนึง ไปแล้วก็ม้วนไปนี่ยกยกยก ยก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 อีก เวลาบิดตัวเนี่ยบิดอย่างนี้เลยนี่เนี่ย เนี่ยถอยก่อนวางลงวางลงค่อยๆวางพอพอ ค่อยๆวางขวาขวาวางวางวางอีกวางอีกขวาอีกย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 กพอพอไปเบาๆไปเบาๆไม่ต้องดันแรงเวลาเข้าลมไม่ต้องดันแรงค่อยๆไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละเวลาเข้าเนี่ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็ยกยกยกนิดนึง นั่นแหละ ไปดันไปที่นี่ไปเลยดันไปเลยที่นี่ ประมาณนี้แหละ ดันไปเลย สวยงาม ดันไปเลยทีนี้ เป็นเร็วมากเลย ขวานิดนึงตรงไปเลย ดันเลยทีนี้ ซ้ายซ้าย พยายามเวลาเราเกี่ยวเราดูเศษขี้เจ้าของด้วย วางลงนิดนึง ก็มือใหม่หัดขับนะครับก็ไม่ว่ากันเนาะ ก็อย่างว่าแหละ บางคนก็ เป็นรถเกี่ยวกว่าผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็สอนเท่าที่ผมสอนได้นะครับผมก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะครับ ใครจะว่าผมยังไงก็ช่างนะครับเรา ก็ตามนั้นนะครับ พี่น้อง เบาเบาแล้ววางลงวางลงวางลง ยกขึ้น ไอ้เบสหน้าไหนต่อ อ้อมไปนู่นใช่ไหมอ้อมไปที่เดิม อ้อมไปนู่น เอาทีนี้ขึ้นรถเปล่านะ เดี๋ยวพี่จะสอนเอง ดันไปเลยรถเปล่าอย่างเงี้ยดันไปเลยดันให้มันวิ่งไปเลย เดี๋ยวกลับมาเอากระติกน้ำ เวลาพอมันลงไปแล้วอ่ะ พอมันลงไปแล้วอ่ะ ไม่ต้องดึงกลับหลัง ถ้าดึงกลับหลังเดี๋ยวมันจะเหมือนเมื่อกี้ ยิงไปหาโน่นเลย โน่นนาโน่น ตั้งลำตรงๆเลย ไป ไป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 เลยดันไปเลย ดันไปดันไป ดันไป เวลาเราจะขึ้นคันนาเราก็รถให้มันเบาเห็นไหม เราก็ค่อยขึ้นเรื่อยๆเราไม่ต้องเร่งแรง ไปประมาณนี้แหละ ค่อยๆประมาณนี้แหละ ไม่ต้องดึงถอยหลังเหมือนเมื่อกี้นะดันไปเรื่อยๆ
แล้วไงต่อพี่
เอาก็ดันไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละดันไป ดันไปเลย ขวานิดนึง บิดขวานิดนึง ขวานิดนึงขวาดันซ้ายไป เดี๋ยวเหมือนเอียวเหมือนเบี้ยวอ่ะ เนี่ยเวลานี้ค่อยดันนี่ แล้วก็ค่อยดัน เวลานี้เราค่อยดันเห็นไหมดัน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 ไปปุ๊บดูข้างล่างดูขาข้างล่างพอมันจะงงลงเราก็หยุดก่อน แล้วก็ค่อยดันแล้วก็หยุดก่อน เนี่ย เห็นไหม เราไม่ต้องดึงถอยหลังเมื่อกี้นุ่นดึงถอยหลังพอลงเสร็จปุ๊บเราดันเลยทีนี้เราก็เร่งคันเร่ง ไปทีนี้ดันไป นู่นตีวงไปนู่นน่ะ ดันไปว่า เอาทำเองเด้อทีนี้ทำเอง ดันขวาไปดันขวา อีกไป เนี่ยพอระยะขนาดนี้เราก็ตบคันเร่งลงเนี่ยเห็นไหมที่ตบลงให้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ดันซ้ายนิดนึง ดูล้อเนี่ยพยายามดูล้อฝั่งนี้ ให้มันตรงร่องเดิมไปเลยที่นี่ พยายามขึ้นให้เสมอ ไม่ต้องดึงกลับหลังนะ พยายามขึ้นค่อยๆ ไปว่ะดันไปว่ะ ไป ไป ดูพี่พุทธครับดูพี่พุทธ ดูดินด่วน นั่นแหละ ปล่อยปล่อยนั่นแหละไม่ต้องดึงกลับไปทีนี้ก็ดันไป สวย ไปไปหาแม่นะเอาของกับแม่ ดันให้สุดเลย จะไปเหยียบฟางทำไมล่ะเขาไว้อัด ค่อมฟางมา ไปเลยไปเลยไปเลยไปหาแม่นั่นน่ะ ขวานิดนึง มาว่า เจ๊จ๋าไม่กล้าขึ้น เป็นไง โอเคไหม
ได้อยู่พี่
ได้ไหม
ได้
เวลาเราจะขึ้นคันนาเราลดคันเร่ง ลงนิดนึงเวลาเราดันเนี่ยค่อยๆดันโยกดันโยกเนี่ยเวลาเนี่ยเราดันโยกโยกค่อยๆโยกเนี่ยเวลาเราเนี่ยมันจะไปของมันเองเนี่ยเวลาเนี่ยเราโยกค่อยๆโยกเนี่ยนี่เห็นไหมมันจะบิดของมันเองเนี่ยเห็นไหมมันจะบิดของมันเองเราก็ค่อยขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ย ไป
ขึ้นทางไหนเนี่ยพี่
นี่แหละร่องนี่แหละ ตรงเลยตรงเลย ดันไปอ่ะ
ถ่ายไว้ให้หน่อย
อ้าว ตบคันเร่งลง ตบคันเร่งลงพอไปประมาณนี้แหละ เอาลงอีกนิดนึงตบลงอีกนิดนึง อ๋อประมาณนี้แหละไป เนี่ยพอมันลงเมื่อกี้อ่ะอย่างลงเมื่อกี้นุ่นดึงถอยหลังใช่ไหม
ใช่
นุ่นกลัวแต่ตอนนี้คือไม่ต้องดึงถ้าดึงมันจะ ยกล้อกลับหลังเลยแหละ แล้วก็เร่งเครื่องนิดนึงนิดนึงนิดเดียวพอไป โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับยังไงก็รอชมกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ